น่าจะเอาไฟฉายไป
อ้าวเหรอ
เออด่านแบบนี้มั่งนี่ ถ้าด่านแบบนี้พอจุกพอจุกนานได้อยู่
อ่า แม่เฮ้ย ยากนะด่านแทงน้ำเนี่ยไป มาแล้วครับ
อย่างนั้นเป็นด่านด่านปกติไง
หรออันเนี้ยเหรอ
ใช่
มาครับนี่แข่งทันน้ำหิวน้ำเลยอ่ะต้องลงไปแก่งน้ำแล้วล่ะ อือเลิศ
แถบเหรอ
ออดิชั่นจ้ะ ไป
ไม่น่าใช่อะ
ตัวไหนตัวไหนเออแล้วนางหายไปไหนแล้ววะ มา ต้องรอดูต้องรอดูไม่แน่ไม่แน่
เอฟ เค แล้วมั้ง
นะมั้งนะ ไปเลย เฟฟางแก้วนะจ๊ะ
คิลเลอร์ เอ เอฟ เค ยังด้วย
อ๋อเหรอเออนี่ไงนี่ไง
นั่น แอปเปอร์ ตัวเมื่อคืนแต่ผมผมเจอ
ใช่ไหม อ๋อเหรอ อุ้ยแล้วเสียงหัวใจก็คือลุ้นระทึกมากอะ ไม่เอาจ้ะเราจะไม่ยุ่งจ้ะเราจะรีบปั่นแล้วเราก็จะรีบไป ไม่โหดแค่ไมเคิล จะเสร็จแล้วเย้ อ้าวเพื่อนโดนตีอะ ออกไปหามันนะสิ ไปครับเพื่อนๆเนาะใช่ไหม
ฮิวดิให้ตีแล้วก็ฮิวอยู่นั่นแหละ
อะไร นี่เหลือเครื่องสุดท้ายละไป ฉันไม่อยากยุ่งกับพวกเธอแล้ว ทำไมไปยืนขวางเขางั้นนะ ฮิวไม่ได้หรอฮิวไม่ได้หรอ ฮิวไม่ได้อ่ะ
พี่ลองเอาเข้าไปด้านในอีกดิ
ไม่ได้ฮิวเนี่ยเหรอ
ในนั้นอ่ะ
ฮิวไม่ได้
นี่เหรอ
ไม่ได้ออกไป อย่ามาขวางออกไป ดูดูต้อม อีกแล้วนะ ต้อม เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้อมไม่เอา เออ ไม่เอาน่ะชอบแกล้งอ่ะ มา
เอานะสีสันของเกม
ไม่เอา เดี๋ยวนะถ้ามันออกไม่ได้นะ ขอบใจจ้ะ ไป ไปแล้ว
ไปฉีดด้วยนะ
อุ้ยมาแล้วนะห้องมาแล้วนะ
ครับไม่เป็นไร
อ่าไปรีบไปรีบมารีบไปรีบมา
ที่เรื่องนี้มา โอ้โห
โอ้ยตายแล้วด่านนี้อุ้ยน่ากลัวอยากเห็นการแคสยันเช้าไม่ได้ค่ะผู้ชายคงไม่อยู่กับเราด้วยอ้าวอ๋อตกใจนึกว่าฉันเป็นบิยอนเซ่บิยอนเซ่อย่านิ่งสิแม่บี
ด่าน
อุ้ยด่านนี้น่ากลัวนะด่านนี้น่ากลัวนะ
ดีเลยครับ
ไป
เห็นน่ากลัวเลย
น่ากลัวมันมีความหลอนๆไงดูดิดูดิ ดูดิมันคือความแบบ
ตัวอะไรตัวลินเหรอ
ไม่เห็น
ตัวลินเปล่า
ยังไม่เห็นยัง ว้ายว้ายมาแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเปลี่ยนแล้วเกียม
<laughs> แตก
ไปแล้วค่ะ
<laughs> มีคนแตกครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันเอาดิฉันแล้วมันเอาดิฉันแล้ว
ไม่ไล่ผมนะเขา เขาไม่ยอมไล่ผมเลยอะ
มันไม่เห็นแล้ว เนียนจ้ะอุ้ยอุ้ยมันเหยียบแล้วอุ้ยอุ้ยแอบเนียนอยู่บนการเขาอยู่บนบ้านทรายทองการ เลิศนะเลิศนะเลิศนะอ่ะเราจะกลับไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่กลับดีกว่าช่วยเพื่อนเครื่องข้างล่างดีกว่านี่เราได้ยินเสียงข้างล่างนะเพื่อนน่าจะอยู่ข้างล่างกับเราเย้เพื่อนอยู่ตรงนี้อ้าวอ้าวยี่หอยซ่อมกันสองคนแล้วไม่มีที่ว่าง
อยู่ในชาลูนะเจ๊
ว้าย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปไหนแล้ววะเอาเอาเอาอยู่ตรงนี้แล้ววะอยู่ตรงนี้แล้ววะ อย่านะอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงนั้นแล้วค่ะเพื่อน อุ้ยโอ้โหบิยอนเซ่ล้มแล้วอะแม่บีล้มแล้วอะนี่แม่นนะจ้า
เอา
ทำอะไรดิฉันไม่ได้หรอกจ้ะโอ้มันมี overcharge นะมี overcharge เดี๋ยวดูก่อนนะรอก่อนนะครับเพื่อนๆฮอฟโอ้ยแม่บีมันแม่บีควับอย่างนั้นนะแม่บี ไปครับ ไปบอมไว้เสร็จแล้วเย่ โอ้โหจบเลยจบเลยอย่าบอกว่ามีโนวันนะเอ้ย โมลินะ นี่
เอาแทงหลังว่ะเพื่อน
ไม่บึ้มเอาเลิศแทงหลังนะจ้าแทงหลังนะจ้า เฮ้ เออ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 เสร็จแล้ว ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมีคนตายอยู่ตรงนี้ด้วย ที่นี่ไม่มีคนตายฮะแต่มีตรงนี้ว่ะเฮ้ยเขาตายแล้วอ่ะ เลิศนะ เดี๋ยวนะโอ้เลิศเลิศเลิศมีเครื่องอยู่ตรงนี้ไปครับอุ้ยอุ้ยมา อืมเป็นไง อุ้ยมันมาอุ้ย
เล่นเธอเล่นอะไรของเธอเนี่ยเพื่อน
ไปไหน นู่นนู่นฉันเห็นมีโทเทมอยู่ตรงนี้อุ้ยอุ้ยลงไหนวะเนี่ย
อืม
ลงนี้แล้วกัน ไป นี่ฉันเห็นมีโทเทมอยู่แถวนี้เมื่อกี้ แต่หาไม่เจอแล้วอะไปตรงไหนแล้วอะ เดี๋ยวดูกันนะจ๊ะ เออหาโทเทมไม่เจอแล้วอะเมื่อกี้มันอยู่แถวเนี้ย เห็นแบบ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนลุกคนช้าอัน
ไม่เป็นไรหรอกเขาไปที่อื่นเหรอ
มาละฮอฟผมมาละฮอฟ เย้ ไม่ ขวางอีกแล้ว เออ เนี่ยนั่งยั่วมันอีกแล้วแม่บีแห่ไม่ได้บีแห่ไม่ได้ แม่บีไม่ใช่เกษตรกรค่ะ บีแห่